สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับอันนี้เหรอสะพานที่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่มันอันเนี้ยไม่ใช่อะไรนะเขาใช่ถ่ายสะพานอะไรนะ
ไม่ตอง
บัวตอง
ไม่ตองไม่ตอง
ห้วยตอง อ๋อ อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะโอเคโอเค อยากให้ดูว่าวิวสวยไหมใช่ไหม
ใช่
เออ
เวลานี่แหละวิวสวย
อ๋อเวลานี้วิวสวย อ่ะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะใช่หรือไม่ใช่ สองรอบแล้วนะครับ
ขี้เดาไม่เดียว
เป็นไร
ขี้เดาไม่เดียวอะไม่จำไม่ได้ไงไม่ได้มานานแล้ว
เออแต่พี่ก็เห็นอยู่ว่ามันสวย
สวยสวย
สวยสวย
ข้างหน้าเลยมั้ง
ข้างหน้าข้างหน้า
เออมันก็ข้างหน้านี่แหละ
เออข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าอ่ะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แต่ไม่รู้ว่า หน้าไหน
<laughs> ว้าวสวยจังเลยอย่า
โอ้
เดินเลิศเดินเลิศเออ
ไม่รู้
ข้างหน้าแหละพี่ว่าข้างหน้าแหละ
เออมันก็ข้างหน้าเลยแหละ มันบ่แม่นข้างหลังดอก
ฟึบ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  อันนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนอาจารย์ไอ้น้องเต๋าบอกว่าอยากให้ถ่ายตรงสะพานมันสวยมาก ผมก็รอ 2-3 รอบละตอนนี้1
กี่นาทีแล้ว
นาทีละไม่เป็นไรก็ครบ8 นาทีอะ ตอนไหนตอนนั้นอะขนาดเมื่อวานนี้25 นาทีคนดูเป็นหลักพันเลย
ไปเรื่อย
คนดูเยอะมากเลยแค่ขับก็เริ่มขึ้นไปภูยอดรวย แล้วก็พูดเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะครับ อ่ะข้างหน้าข้างหน้าใช่ไหม
มันยืดว่ะ
ข้างหน้าไหม
ไม่มันจะออกจากโค้งไปก่อน
อ๋อ
มันจะขึ้นไปออกจากโค้งไปปั๊บก็คือจะลงเจอเลย
อ๋อ ก็วันนี้วันจันทร์เนาะนักท่องเที่ยวก็ไม่น่าเยอะเท่าไหร่เนาะ ไม่น่าเยอะแต่ว่าที่พักก็เต็มแล้วอะ
ไม่น่าเยอะหรอกแต่เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นไป
อืม
เอาเขาที่พักหมดแล้ว
อืม โอ้สวยอย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบภาพอย่างเงี้ยเนี่ยสวยงามฟาบฟาบฟาบถ่ายรูปไปเลย
หูอื้อ
โอ้อื้อ ครับต่อไปนะครับทุกคนเรามีงานอยู่ที่เพชรบูรณ์2 คืนนะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เล่นที่ไหนจำไม่ได้อะ
ลมสัก
ล่มสักที่ไหนอะ
ก็ลมสักก็ที่ที่เราจะไปนี่แหละ
ไม่ใช่มันอยู่ตรงไหน
ถามไอเต้เลย
ยังเขายังไม่ประกาศไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ประกาศเต้ยเขาประกาศอย่างเต้ย
ประกาศแล้ว
เล่นเล่นที่ไหนพวกเนี้ย ล่มสักที่ไหน
บ้านนั้นคุดๆนี่ยังนี่แหละ
อ่ะ
บ้านช้างตะลุด
ฮะ
บ้านช้างตะลุด พรุ่งนี้เหรอ
เออ
บ้านช้างตะลุด
ช้างตะลุน
ตะลุด
ตะลุน
ตะลุด
เตารูด
ตะลุด
เตารูดช้างเตารูด เหรอ
ช้างตะลูด
ช้างเตารูดคือแปลว่าอะไรวะ
ช้างตะสไลเดอร์
ตะลูดแม่
อ๋อ มันเป็นหมู่บ้านแบบว่าที่แบบช้างเดินมามันจะตะลูดลงใช่ไหม พูดถูกไหม หัวเราะอะไรอ่ะ ก็เหมือนไอ้คำที่
แล้วก็ใช่ใช่แหละใช่แหละใช่แหละ
ก็เหมือนไอ้คำที่ตอบบอกว่าอะไรนะ อะไรมั่น
บ่มันบ่มัน
บอมั่น
ข่อยบอกว่าข่อยบ่มันขับรถแล้วบอกว่าไม่มั่นใจเหรอมันบ่แม่น
มันคือมัน
มันแปลว่าหยังวะข่อยก็แปลบ่ถูกบ่มีอารมณ์หรือว่าบ่อันนี้ดอกเนาะแม่นบ่
สนุก ฮะบอมั่น บอมัน
ขยันนั่นละมันนั่น
เออบ่ขยันเออเออเออ
เออเออ
ไม่ขยันว่าจะ
เนี่ย
ทำ
เนี่ยคุยไอ้บอมั่นบอมั่นนี่กันตั้งนานเนี่ย บอมั่นบอมั่น
บ่มันขับรถเพราะว่าพี่ออถามว่าจะขับไหมแต่ว่าบ่มันเดี๋ยวฮอดหนองเรือก่อนจั่งสิขับผมว่า
บอมัน เออพี่เลยว่าอ๋อไม่มั่นใจเหรอ
ก็เลยปวดหัวผมก็เลย
<laughs> หรือว่า
ฮะ
จะถึงยัง
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถึงแล้ว Q&A อย่าลืมนะครับทุกคน Q&A
มันมีหยังอะ
คำถามเยอะมาก
คำถามใน Facebook เตอร์นะกูจะถามทุกคำถามในมือ ก็จะไม่คัดเลย
คำถามใน YouTube ผมก็มีถามว่าอาจารย์เต๋าเลิกเจ็บขายัง
เออเออคำถามน่ะส่วนใหญ่ว่า
หรือว่าแล้วเขาก็ถามว่าเออไม่ก็ตอบทุกอันแหละตอบอันไหนกวนอันไหนก็กวนก็ตอบ
ไม่ใช่
ไปเบิดโลด
ไม่ใช่เขาถามมาคนอื่นช่วยตอบให้อะเข้าใจไหม
มีถามว่าอาจารย์เต้ยกับอาจารย์เต๋ารู้จักกันได้ยังไง
เออ
แล้วก็ตีกลองแต่อายุเท่าไหร่เป็นจังได
เออ เออ
ก็ตอบเบิดทุกคอมเมนต์แหละคอมเมนต์อันใดกวนๆก็ตอบไปแบบกวนๆแหละ
เออ เอองานนี้จะใส่เอฟเฟกต์กระจายนะฮะกราฟิกนะฮะกระจายนะฮะทุกคนรอดูฝีมือของพี่ออสดีเลิศประเสริฐศรีนะครับโปรดิวเซอร์ช่องดัง ไปสืบประวัติแล้วกันผมเป็นโปรดิวเซอร์อะไรนะครับ
อุ้ย
ตอนนี้ลาออกแล้วนะฮะ ตอนนี้โดนไล่ออกครับไม่ได้ลาออก
โดนไล่ออกครับออกก็ได้ออกเองครับ
โดนไล่ออก โดนไล่ออก
กูก็ขับมาจังอาทิตย์แล้วมันทันได้พออยู่
<laughs> อ๋อหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ยตกลงจะได้ดูมัน จะได้เจอไหมเนี่ย
เจอมันก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ
เออ ข้างหน้าอีกแล้ว อยู่ข้างหลังได้ไหมเลยมาแล้วเลยประมาณเนี้ย
ข้างหลังอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไง เนี่ยเห็นไหมถ้าเอารถบัส
ใช่ใช่
รถเรามาเนี่ย
เนาะอันตราย
อันตรายสุดๆดูทั้งขึ้นทั้งลง
อืมสมัยก่อนวังน้ำเขียวก็อันตรายนะแต่ว่าวังน้ำเขียวเนี่ยเขาทำทางใหม่แล้วไง มันก็เลยเออขับง่าย ขับง่ายขึ้นแต่ก็มีอุบัติเหตุบางครั้ง
ผมอยากให้พี่ออสถึง8 นาทีไวๆป่ะอยากให้ถึงสะพานไวๆป่ะ
อ๋อ
ผมจะได้ฟังเพลง
<laughs> ก็เต๋าแหละบ่อยพี่ถ่ายจริงๆพี่จะไม่ถ่ายหรอกแต่เต๋าสวยสวยสวยแต่ว่าก็สวย
แล้วใครได้คลิป
พี่ออนเนี่ย
ครับผม
ใครได้เงิน
ก็พี่ออสเรื่อยเงินนี่ก็ไง
<laughs> โอ้ยโอ้ยหิวตอนนี้หิวแล้ว
ขับมาจนเมื่อยแล้วท่านได้พอ วิวอันแสนงามเด้อ
<laughs> สวยงามเพอร์เฟก โอ้ยเห็นเลข75 กิโลแล้วรู้สึกดีใจมากเลย
อันนี้ผมจับไปที่พักเราเลยนะ
ใช่ใช่ที่พัก
ภูผาวิวเลยเดี๋ยว75 โลเลย ไม่ไกล
ไม่ไกล
ไม่ไกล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 
สิ่งแรกก็คือว่าไปถึงปุ๊บขอถ่ายรูปก่อนเลย อย่าเพิ่งเอาของลงนะ เอากุญแจเปิดห้องถ่ายรูป
มันอยู่ใส่ปะ
เอาถ่ายไปเรื่อยๆ25 นาทีมันดูมาละ
อันนี้กี่นาทีละ
6-7 นาที
โอ้พอดีแล้วเอาลงช่องผม เอาลงช่องผมนะ
อันไหน
อันนี้แหละถ่ายอยู่นี่แหละ
สวัสดีครับขอต้อนรับดีเลิศประเสริฐศรีแล้วครับ
ปิด
<laughs>
ปิดปิด แล้วเราสิฮอดแล้ว
ไม่ ไม่ครับ
มันจะถึงแล้วนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน งั้นผมชะลอไว้ร้อยมัน8 นาทีแล้วผมถ่ายไป
เต๋า
เอาลงช่องผมบ้างสิ
ปกติเต๋าไม่เคยพูดอย่างนี้กับพี่นะ เวลาพี่จะถ่ายเนี่ยถ่ายทำไมถ่ายอะไร ลงช่องเต๋าไงทำไมต้องถ่ายโอ๊ยกูรำคาญจริงเลย
ก็ยังว่าย่ามผมมันก็ผมมัน
คำถามเลย
ไม่มั่นใจแหละ
โอ๊ยอย่าขับอย่างนี้สิมันทางโค้ง อุ้ยนอขั้นเขียวดิ
เจ้าหน้าที่แล้วปิดปิด ค่อยๆไปครับ
อ่ะปิดละอ่ะช่องเต๋าอ่ะ
เปิดเปิด
อ่ะปิดละ
ครับสวัสดีครับอยู่ในช่องเต่ามือกลองสาวน้อยลำเพลินออฟฟิเชียลครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปภูทับเบิกครับ
ถามกูมันซ้ำเอา
อย่าถ่วงไหมล่ะ ครับ
เออ
ผมอยากให้เห็นวิวน้ำกันครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไส
อืม
ผมขี่มากอะ
อืม
เดินเติม
อืมเดินเติม
เดินเติมก็เป็นการ
อืม
ขับ รถ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอีกแล้ว ครั้งแรกตลอดเลยอ่ะ
ครับผมเพิ่งขับรถครั้งแรกเมื่อวานนี้ครับจับมาก็ขึ้นเขาเลยครับผม
อืม คอนเทนต์ขับรถครั้งแรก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 
ครั้งแรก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  ผมเพิ่งจับรถมาเมื่อวานเนี่ยครับ
อืม
ผมจะเล่าให้ฟังแล้วผมก็บอกว่าพี่วัดครับวันนี้ผมหัดขับรถนะ
อืม
ผมขอขับรถขึ้นเขาเลยนะ
อืม
แล้วว่า เอาจริงเหรอ
อืม
เราขับเป็นไหมเนี่ย
อืม
อ๋อผมว่าผมจับครั้งแรกครับ
อืม
ผมก็เลยไล่พี่วัดไปนั่ง เดี๋ยวผมขับเอง
อืม
ว่ามันคือครั้งแรก
อืม เอาความจริงว่าไอ้แค่ขับรถขึ้นเนินคนายังขับไม่ได้เลย
โอ้มันก็เป็นตาย่านเนาะย่านมันเจิดไหม
ว่าชิบดีอีกมีประมาณ30 นาทีอ่ะ15 โลยังสิฮอดสะพาน
เฮ้ยเขาอยากฟังเพลงก็อยากฟังเพลง
ผมก็อยากฟัง
อืม
จะผ่อนไปเมื่อกี้
ฮะ ไม่มันทางโค้งไงพี่
ว่า รักษาแบบนี้
เราก็ไม่กล้าโค้งแรงไง
รักษาจังหวะ
ลงแล้ววืบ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 
ลงหลังขึ้นไหม
เนี่ยเราสามจังหวัดแล้วขึ้นฟืดเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ไปเลยเอาไปแล้ว
เหยียบดิ
เอา
ฟืดไปดิฟืดนั่นแหละ
อ๋อสิ่งของภายใน
เนี่ยเราระวังระวัง
อ่า เสียเสียเสีย
จะเบรกไปให้ไหม
อย่าเบรกแรงเด้อ
โอ้พี่ผมกลัวมันหลุดโค้ง
อะไรครับอัน
โอ้พี่ชาย
อันเลยครับอันนะครับจะ
สาธุ
สาธุ เดี๋ยว
นี่กูหาทางไป
เอา
มึงใช่ครับนี่คือทางถูกเลยนะ
สะพานห้วยตองพี่
อีสิบห้าโลไหมคลิปนี้30 นาทีเองวะ
เอาอย่ามาเห็นป้ายเลยเดี๋ยว
ฮะ
ยัง
เห็นป้ายเลยเดี๋ยว
ทำไม่เห็นเลย
โอ้ยตั้งแต่อีสิบห้าโลอีดีนี่
เดี๋ยวเปิดเบิ้งเลยเดี๋ยว
เออ อันนั้นสี่ห้าสี่ห้าตั้งแต่30 โล
ความในใจของเพื่อนแล้วเนาะตื่นขึ้นมาไหม
ได้บ่นอาจารย์เต๋าก่อนจะมีความสุข
เออก็เหมือนแบบเป็นโรคไหมว่าหมายถึงผมอ่ะเป็นโรค
โอ้ย ปากเนี่ยว่ะ
หมายถึงผมอ่ะเป็นโรคแบบว่าถ้าเราแบบบ่ด่าผมนอนบ่หลับจริงๆ
ว่าจะอยากให้เราเป็นโรคที่ ผมนอกกันแล้ว
มันเป็นโรคจิตไปแล้วอ่ะแบบเออต้องแบบไอ้เตยด่าเด้อแต่เราด่าเนี่ยผมบ่เครียดเด้ผมสิหัวใส่เราเพื่อให้เราแบบ
คือมึงโรคจิต
รำคาญ
เต๋า เชื่อไหมว่าพี่ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย อันนี้ช่องพี่อยู่เลยเนี่ย
เหรอ
เออ
ขั้นตอนจอดเลยเดี๋ยว
ของเต๋าละโอเคเดี๋ยวทุกคนไปดูช่องของเต๋านะครับโอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ